หากคุณกำลังหาร้านขายเกมคุณภาพที่ซื้อได้ชัวร์ป้าบและมีเกมมากมาย ทั้ง Steam Wallet หรือเติมเกมออนไลน์ ก็สามารถจับจองกันได้ง่ายๆที่ Game Feeling ฟิลทุกความสุขสนุกทุกการเล่น อย่าลืมหันมาเล่นเกมแท้กันเยอะๆนะฮาว เอาแล้วครับ ตอนนี้ก็กลับมาสู่ Outlast part ที่เจ็ดกันนะครับ หลังจาก part ที่แล้วได้ระทึกกัน <laughs> อีหมอ เอามาถึงแม่งมีโน้ตเลยเดี๋ยวนะ จาก part ที่แล้วนะฮะ ซูมตูดหมอครับ เอ้ยหมอไม่มีไข่ ใหม่ไม่มีขอ เออ Death of Trager How to make Trager Juice Step หนึ่ง Squeeze วิธีทำน้ำผลไม้ Trager อันดับแรกคือบีบอัด โหดร้ายทำไมไม้ถึงได้โหดร้ายมากเลย ช่างมันเลยครับ ตอนนี้แบตเตอรี่เหลือสองเต็มสิบนะฮะ เราต้องใช้อย่างประหยัดที่สุดนะครับ โอเค ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ย มันจะจบหรือยัง หรือว่ามันมาแค่ครึ่งทางหรือว่ายังไง ก็ไม่เป็นไรครับ เราก็มุ่งหน้าต่อไป แบตเตอรี่นี่พยายามอย่าเพิ่งใช้ครับ เพราะว่า ไม่งั้นนี่ ไม่งั้นเราจะต้องปิดประตู โอเค อย่านะ อย่านะ ยังไม่ ตอนนี้ยังไม่พร้อมครับ ใครวะ เอ่อ เจอเมน อ้าว รูปนี้แตก มีรูปหลวงพ่อไหมเนี่ย โอ้โห ดู <laughs> ใครมันมาขูดรูป หลวงพ่อโทมัส วิลเตอร์ โอ้ ไม่มีแบตเตอรี่เลยเหรอวะ ชิบหายแล้วต้องลงด้านล่างหรือขึ้นข้างบนครับ โอ้ ขึ้นทั้งบนทั้งล่าง ได้ทั้งบนทั้งล่างเลย ลงล่างก่อนแล้วกัน เผื่อมันจะปลอดภัยกว่า เฮ้ย มีช่องแคบมาริกา ฉะนั้นเราไปข้างบนก่อนครับ เผื่อจะมีแบตเตอรี่ นะฮะ ใจเย็นนะครับ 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 เปิดได้ปะ ไม่ได้ดีแล้ว เดี๋ยว ผมขอเบาเสียงส่วนตัว <laughs> เดี๋ยวมันจะกดประสาทกันมากเกินไปนะครับ โอเค ลงไปด้านล่าง ดู ดูที่มือครับ เดี๋ยวเราดูมือเราก่อน มือเราเป็นไงบ้าง ปิดก่อนก็ได้วะ อยากดูมือตัวเองตอนนี้ครับ เลือดนี่น่าจะแบบ แห้ง เอ้ย มีคอมหนึ่งเครื่อง ตรงนี้เปิดไม่ได้ โอเค โอ้โห ข้างนอกมันโล่งจังวะ ชิบหายแล้ว แบตเตอรี่มีเปล่า เฮ้ย ข้ามไปอาจจะมีแบตเตอรี่ก็เป็นได้ นี่ไง เป็นเรื่องที่ดีครับ เป็นเรื่องที่ดี กลัวแบตเตอรี่หมดที่สุดในโลกครับเกมนี้ ไม่ไหวเลยครับ อย่านะ ข้างนอกแม่งฝนตกว่ะ ข้างนอกไม่ใช่ตอนเช้าครับ แต่ว่า ฝนตกแถมยังมืดอยู่ด้วย เออแล้วเราควร อุ๊ย ค่อยๆเปิดได้ไหม ฮึบ อ่า โอเค สว่างอยู่พอตัว เรา save แบตเตอรี่ไว้ก่อนครับ เฮ้ย มี screen saver ด้วย screen saver เนี่ยนะ เฮ้ย แม่ง save saver ปุ๊บกู save วิ่งเลย save แล้วเตรียมวิ่งใช่ไหม มัน save แล้วเตรียม อุ๊ยทำไมทางมันยาวจังวะ อย่านะ อย่านะ นานดนตรีเริ่มมาแล้ว มึงมาเต็มเลยอารมณ์ล้วนๆ เอ้ยหมอ ไม่ใช่หมอ ไอ้หลวง พ่อ
Thank God you survived.
อุ้ยขอบคุณเจ้า นายยังรอดนี่
I feared that secular maniac would carve you up like the others.
เอ่อ มาพบฉันข้างนอก
Meet me outside.
เราใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงอะไรวะ
We're close now.
ไฟ หาหลวงพ่อมาตินข้างนอก จะไปหายังไงล่ะครับ แล้วหลวงพ่อไม่เปิดประตูให้อะ โอ้โหแล้วมืดพระเจ้าจอร์จ มันมืดอีกแล้ว ช่วงนี้นี่ เป็นอะไรที่แบบว่า มีประตูด้วยครับ เปิดเข้าไปครับ อึ๊บ เฮ้ย ใครเขาทำคุณใส่ตรงนี้วะ โอ้โห แม่งเพิ่งเผาสดๆเลยนี่หว่า เปิดประตูกูเจอไหม อ่า ตรงนี้ไม่ใช่ เปิดฮึบ ไม่มีอะไร อย่านะ ไม่มีอะไร โอเคอยู่ เป็นเรื่องที่โอเคอยู่ ไม่มีแบตเตอรี่ในนี้มั้งเหรอวะ แม่เจ้า เราเปิดประตูไว้เผื่อหลบ หลบศัตรูที่กำลังจะมาในอนาคตนะฮะ นี่ครับ ไอ้รูปพวกนี้นี่มีอยู่เต็มไปหมดเลย นี่ขวามือนี้ต้องเปิดได้ครับ เปิดไม่ได้ครูไม่มีทางไปแล้วดิ ปิดไปปิดไป โอเค ใจเย็นนะไมค์ไมค์ไมค์ อืมล็อกเกอร์เพียบเบย ล็อกเกอร์เพียบเบยนะ อีอีเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ โอ้โห เฮ้ย แฟ้ม แฟ้ม แฟ้มผึ โอเค กดตัว J ขึ้นมา Trigger Subject Annapurna พนักงานหมายเลข ห้าสามหนึ่งเก้าสองศูนย์ กรุณารับรองการลาออกกระทันหันของพนักงาน ห้าสามหนึ่งเก้า หมายถึง Annapurna นะครับ ตกลง ตกลงเดวิด Annapurna มันลาออกจริงเหรอวะ แล้วก็ให้เขาเป็นผู้ป่วยของ Mount Massive เอ้า การทดลองจะเป็นไปอย่างต่อเนื่องจนกว่าจะถึงเวลาเขาตาย Thanks buddy Rick Trager อีอีลิกฝีมือมึงเหรอเนี่ย สรุปมึงลาออกไม่ได้เลยวะ อีลิก อีริก มึงก่อเรื่องอีกแล้วหรือ เฮ้ย เรามีช่องนี้ให้แอบดูด้วยครับ ไม่น่า ไอริกมันตายแล้วนะครับ เราอย่าเพิ่งไปหลอนกับมันนะครับ มันตายแล้วครับ มันตายแน่นอนเลยฮะ แน่นอนหรือเปล่านี่ไม่รู้แต่ว่า อย่างน้อยมันก็คงกลับมาวิ่งป๋อไม่ได้เหมือนเดิมแล้วมั้ง นะครับ ส่วนคำว่าวิ่งป๋อเนี่ยเป็น เป็นคำที่วิ่งโดยพระเอกนะฮะ ชื่อป๋อณัฐวุฒิสกิจใจนะครับ คนละเรื่องแล้ว เฮ้ย โอ้ยมืดอีกแล้ว โอ้ยตายตายตายเอ้ยนี่ไม่มืด ฝั่งซ้าย มีอะไรไหม โอ้ shit ไม่มีอะไรเลยหลวงพ่อ หลวงพ่อช่วยลูกด้วย เอ้ยนี่มีทางไปเหรอ โดดขึ้นน่าจะได้เลยครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราดูรอบๆกัน อ่า ดูรอบๆนี้ไม่ใช่อะไรครับ ไม่ไม่ได้อยากหาอะไรนอกจากแบตเตอรี่เลยครับ เปิดไป โอเค นั่นเจอเต็มๆไง ไม่มาไม่รู้นะครับเนี่ย โอเค กลับทางนี้ ประตูนั้นคงเปิดไม่ได้ อย่างนี้นะหลวงพ่อนะ เฮ้ยเหมือนมีคนเคยปีนขึ้นไปแล้วอ่ะ โอ้โห ไฟเลย ไฟเออร์ ถ่ายไฟไปครับ โอเค เฮ้ย โอ้โห ดูนิ้ว ดูนิ้ว อือ มีแบบว่าสะเก็ด กระดาษลอยปลิวด้วยครับ อืม โอเค ถือกล้องมาตอนนี้ อุ๊ย อย่านะ อย่านะ
I had to burn it.
เอา ฉันเป็นคนเผามันเอง
All of it.
เผามัน ทั้งหมด
Murkoff took so much from us.
เมิร์กออฟได้อะไร หลายๆอย่างจากเราไปแล้ว
Used us.
ใช้ เราเยอะเหลือเกิน
Turned us into these
อืม
things because nobody cares about a few forgotten lunatics.
เดี๋ยวนะ turn on the sprinkler system โอเค ดับไฟนี่หว่า
So let it burn.
ชิบหายแล้ว
Burn the whole goddamn thing down.
จะให้ดับไฟเหรอ ข้ามได้เหรอโอ้ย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 ไฟไหม้ ไฟไหม้
Yeah.
โอ้ย
You need to get out to the kitchen.
โอ้ย ไม่ได้ก็ไม่บอก เดี๋ยวนะ มีถาด โอ้ยดูมือเดี๋ยวครับ อนาถเหลือเกิน เดี๋ยวนะเราควรไปทางไหนวะ ทางนี้ นี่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  ตรงนี้ไปได้ ฮึโอ้ศพแม่งเผากันบานเบย ก้มเหรอ โอเค ก้ม อย่านะอย่าเพิ่งเมียผมมาตอนนี้นะ ไม่ดีนะเจ้าน้อง พี่กำลังมาหาแบตเตอรี่ อยู่แถวนี้มีไหม แบตเตอรี่ ไม่มีเหรอวะ ให้ตายอุตส่าห์มาแบบ ออกนอกเส้นทางเลยนี่มีปะไม่มีด้วย ไฟแม่งไหม้ได้ด้วยครับ โคตรเซ็งเลย ตรงไหนวะเนี่ย ตรงนี้ไม่มี ประตูนี้เปิดไม่ได้ โอเค ไปแล้วเลี้ยวขวาครับ มันจะมีสิ่งเล็กๆที่เรียกว่า ไม่มีครับ เฮ้ย นี่มีช่องแคบ โอเค ไปนี้ก่อน อ่า แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันจะอาจจะให้เราไปทางช่องแคบก่อนก็เป็นได้นะครับ เดี๋ยวประตูนี้ปิดได้ โอ้ยแม่งไกลเลยว่ะ ไปช่องแคบก่อนดีกว่าไหมเนี่ย ไม่ได้ดิ เออ ตรงนี้น่าจะเป็นที่ตันก่อนครับ น่าจะมีคำว่าแบตนั่นมีแฟ้ม ไม่มีแบต มีแฟ้มก็ยังดีวะ ตัวเจ หากคุณเห็นบางอย่าง พูดถึงบางอย่าง There is no shame in พี พี เอส ดี Talk to your supervisor คุยกับผู้ดำเนินการของคุณเพื่อรับความช่วยเหลือจาก Murkoff Success Counselor ที่ปรึกษาของ Murkoff นี่น่าจะเป็นคำแนะนำของคนไข้หรือผู้คุมวะ เฮ้ย ทำอะไรมันยุ่งยาก หืม นอนซะแบบ reload ก่อนนะ อย่าพึ่งนะ โหดีนะตรงนี้ไม่มืดมาก ไม่มีแบตให้เลยเหรอ ขอสักอันก็ยังดีอ่ะ อุตส่าห์ผ่านมาแถวนี้แล้วอ่ะ โอ้ย เสียเที่ยวเลยพระเจ้าจอร์จ กลับก็ได้ อย่านะ ขากลับคงไม่มีใช่ไหม ช่องแคบ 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 ไป หันไปทางนู้น เดี๋ยวไม่มีให้โผล่มาดัก หลังจาก โอ้ย อันนี้เปิดไม่ได้ เออ อย่านะ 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 ข้างขวานี่อย่านะ อุ้ย นี่มัน เฮ้ย มันเหมือนห้องเดิมหรือเปล่าวะ ตรงนี้ไปได้ไหม ไม่ได้ แม่งโดนไม้กั้นไว้อยู่อีก ทางนี้ครับ นี่ครับ เอ้ย นี่ไง You must first turn on the valve ให้กูเปิดวาล์วสองอันอีกแล้ว โอเค เปิดวาล์วสองอันแล้วก็ใช้ไอตัวนี้เพื่อดับไฟนะครับ ระหว่างนั้นนี่คงไม่ง่ายอย่างที่เราคิดเท่าไหร่นะฮะ วาล์วสองอันนี้มันอยู่ไหน เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ไม่เจอกันนานนะพ่อหนุ่มน้อย ไม่เจอกันนาน ไม่เจอกันนานเลยพ่อหนุ่ม ไอ้คริส อย่า อย่า มึงไม่รู้หรอก มึงไม่รู้หรอก มึงจะรู้ได้ยังไง แล้วนี่แม่งมีตู้เดียว เข้ามาไม่เปิดตู้นี้ที่เสร็จเลยเนี่ย โอ้ย เฮ้ย นั่นไงได้ยินเสียงโซ่ โซ่มึงนี่เอง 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 อย่านะ ประตูแม่งปิดไม่ได้ด้วยครับท่านผู้ชมครับ อย่านะ อย่านะ แม่งไปไหนแล้ววะ ไหนแล้ววะ โอ้โห มึงดักตรงนี้ อย่าเดินมา หันหลังไป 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 ได้โปรดเถอะ กูขอสาบานด้วยเกียรติของ เอ้ย ไปแล้วเว้ย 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 แม่งเอ้ย สองวาล์ว กูจะปิดได้ไหมเนี่ย พระเจ้า อย่านะ อย่านะ ไหนแล้ววะ เฮ้ย แม่งหายไปไหนแล้ววะ แม่งหาย เฮ้ย แม่งอยู่นี่ อยู่นี่ อยู่ อยู่ในห้องนี้ครับ ไม่เห็นเราหรอครับ ข้างในแม่งติดฟิล์มกันแสงครับ ไม่เห็นชัวร์ครับ นี่ห้องซักผ้า ห้องซักผ้าปิดประตูก่อน ปิดประตูก่อน โอเค อย่าได้ยินกูนะ อย่านะ อย่านะ มีเปิดวาล์วไหมแถวนี้ ไม่มีวาล์วให้เปิดเลย มีแต่ตู้ให้หลบ แม่ง อีหอก ไอ้ไส้ไก่ ไอ้ไส้แมว ไม่มีวาล์วให้เปิดเลยเหรอ แล้วมันมีสร้างห้องไว้ทำไมวะ ให้กูหลบโดยเฉพาะเลยใช่ไหม เฮ้ย เปิดเปิดเปิด นี่ไง ใช่วะ นี่แน่นานไงครับ ได้หนึ่งอันแล้ว โอเค หนึ่งอันแล้วหนึ่งอันแล้ว ทำใจดีไว้ทำใจดีไว้ อย่านะ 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 อีคริส คริส เราก็เป็นเพื่อนกันมานาน เราเจอกันมาหลาย part แล้ว เฮ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โห หลาย part ณ จุดนี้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 มีตู้ มีตู้ไหม ตู้ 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 โอ้โห อีอีอีคริส อีคริส ขอโทษ ขอโทษ กูขอโทษ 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 กูไม่ได้ตั้งใจ กูไม่ได้ตั้งใจ กูไม่ได้ ทางนี้ โอ้โห แม่งตัน ตัน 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 จุดนี้ ณ จุดนี้มีไหม ณ จุดนี้ไม่มีเหรอ ไม่มีเหรอ กูเป็นตรงนี้นะ ตรงนี้นะ ตรงนี้มีแล้ว ตรงนี้มีแล้ว อ้อมขวา อ้อมขวา อ้อมไปห้องเดิมดีกว่า น่าจะเป็นเรื่องที่ดี หลายครั้งด้วยกัน แบบว่าหลายครั้งด้วยกัน เฮ้ย เสียงเงียบ เสียงไม่เงียบแล้ว เสียงไม่เงียบแล้ว แอบก่อน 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 อย่านะ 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 กูเนี่ย free running ระดับโลก ในนี้มีล็อกเกอร์ใช่ไหม โอเค เราจำไว้หนึ่งที่ครับ โอเค โอเค ประตูนี้แม่งพังเลยด้วย <laughs> โอ้ย หลบก็ไม่ได้ โอ้ my god นั่น กูเจอมึงแล้ว กูเห็นมึงแล้ว นั่น หันไปทางซ้าย หันหลังกลับไป จะเป็นเรื่องที่ดีมากเลย แม่งเดินไปทางขวาวะครับ ไม่รู้ว่า อีกวาล์วหนึ่งอะอยู่ฝั่งนู้นแน่นอน แต่ว่าอยู่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงนู้นหรือว่าตรง ไม่รู้ไม่รู้ว่าอยู่ซ้ายหรือขวานะครับ แต่ก็ มีแบตเปล่าเจสมีแบตเตอรี่เว้ย เก็บก่อน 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 โอเค โอเค ได้แบตเตอรี่กูก็ มี bath laundry ทางขวาว่ะ หรือว่ามันอยู่ในห้องน้ำ เฮ้ย อย่านะ อีชาเห็นอีกแล้ว อู้อู้มันทางนี้นี่เอง ทางนี้นี่เอง ไปแล้ว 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 อย่า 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 อย่าขอลองละ laundry เอ้า เอ้า มันอ้วนไงครับ พออ้วนปุ๊บเนี่ย วิ่งช้า พอวิ่งช้าเนี่ยตามไม่ทันครับ จับไม่ได้ นะฮะ นั่น อยู่นั่นครับ อยู่นั่นครับ หลบ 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 ซึ่งตรงนี้เป็น laundry ใช่ไหม เป็นห้องซักรีด ฉะนั้นเนี่ย มันต้องอยู่ทางขวาแน่นอนครับ นะฮะ หรือไม่แน่มันอาจจะเปลี่ยนไปอยู่ทางซ้าย <coughs> เป็นห้องอาบน้ำหรือเปล่า ห้องอาบน้ำไม่น่าจะมีวาล์ว วาล์วน่าจะอยู่ห้องซักรีดครับ แต่ว่าลองไปดูก่อนก็ไม่เสียหาย เผื่อว่ามีแบตเตอรี่แบตเตอรี่อะไรเงี้ย แบตเตอรี่อะไรวะทำไมมันมีช่องแคบ เข้าช่องก่อนแล้วกันนะ โอเคนะ โอเค โอเค ช่องแคบนี้มันมาไม่ได้นี่หว่า โอ้โห ไม่ใช่แล้ว ไอ้นี่มันไม่ใช่แล้ว เจอมือกี่ตัวนะ อย่านะ อะไรวะ Somebody very dirty
Somebody's very dirty.
เออ เออ อาบน้ำให้มันนะ อาบน้ำให้มัน โอเค อย่ามายุ่งกูนะ กูมาดี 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 สปริงเกอร์วาลนี่ไง โอ้โห อยู่นี่นี่เอง ไม่ใช่ว่าขากลับกูโดนแดกนะ อย่านะ เออ โอเค โอเค โอเคแล้วเว้ย อย่านะ อย่านะ เพื่อน เพื่อน เพื่อนมึงสกปรกมึงก็อาบน้ำไป โอเคปะอย่ามายุ่งกับกู โอเคปะโอเคปะ
No complaining now.
No complaining
We have to wash every little part.
เออ มึงอาบน้ำไปเลย แบบ every part เลยนะ ทุกส่วนเลยนะ
Who's
อยู่เปล่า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 ท่านพี่ครับ ท่านพี่ ท่านพี่ได้โปรด ให้อภัยผมด้วย ได้โปรด เฮ้ย เงากูเลย นั่นไม่อยู่ตรงนี้ชิบหายแล้ว หายแล้ว ไม่ต้องเห็นกูแน่นอนเลย หลบก่อน อีอี อีอี ช่องแคบ นะครับผม ไม่ได้แดกหรอกครับ มึงพังช่องแคบไม่ได้ใช่ไหม อย่านะ อย่านะ ฮึบ จะเอ๋จะเอ๋ ไปไหน หันหลังก็ไป หันหลัง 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 เอ้ย สั่งได้ดั่งใจอ่ะ น่ารักจังเลยอ่ะ คริส นายน่ารักที่สุดเลยอ่ะ ไม่ได้ยินเสียงกูนะ ไม่ได้ยินนะ เฮ้ย ไม่เห็นเงาด้วยครับ แม่ ไม่นึกว่าจะง่ายขนาดนี้เนี่ย ไม่ตายเหอะ เฮ้ย เหนื่อยจริง นี่ครับ ห้องวาวห้องนี้นั่น นี่ไง เปิด ฮึด โอเค ไฟมาตินเอาไซด์ทางเดิมใช่ไหม ฝนแม่งตกยาวเลยครับ โอเค เราน่าจะมีทางไปได้แล้ว เพราะว่าไฟข้างนอกน่าจะดับแล้วนะครับ ดับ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  ทางไหนวะ ลืมทางแล้วเนี่ย นี่หรือเปล่า นี่ไง โอ้ย แล้วแม่งมืดด้วย พระเจ้าจอร์จ แล้วไปทางไหนวะ เมื่อมันมืดขนาดนี้แล้ว อืม และไอ้คนที่มันเป็นคนก่อกองไฟอยู่ไหนวะ กูดับไฟมึงแล้วเนี่ย มึงจะโกรธกูไหม อย่าโกรธกูนะ กูทำเพื่อลูกนะครับ ไปข้างนอกไหน เฮ้ย โอ้โห ไอ้ยา ยา ไม่ใช่กู ไม่ใช่กู ไม่ใช่กูแล้ว ออกไป ไปไกลๆเลยนะ เฮ้ย เออ อุ้ย อือหือ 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 เอา ปิดด้วย ล็อกอีกต่างหาก ไอ้สอง ทำไมทำกับตูอย่างนี้แล้ว หลวงพ่อ หลวงพ่อ หลวงพ่อครับ หลวงพ่อครับ อันนี้เปิดไม่ได้ หลวงพ่อมึงอยู่ไหนแล้ววะ นี่ไง นี่ไง ทางออกที่มึงพา นี่ไงครับ จำได้ไหมครับ แม่งพาเราเข็นมาตรงนี้ พาเราขึ้นลิฟต์ไป ทำเป็นท้าทายให้เราออก เป็นไง กูออกได้เลยเว้ยหมอ หมอไม่ได้แดกกูครับ กวนตีนอย่างเงี้ย เอาแฟ้ม แฟ้ม อ่าน โอ้โห Subject Special Research การวิจัยพิเศษ Bluebird นกสีฟ้า General Problem ปัญหาทั่วไปที่ผ่านมาหลายเดือน Bluebird ได้ถูกตั้งเป้าหมายโดยการวิจัย การเรียน สามารถได้รับมาจาก เอส ไอ Sleep Induction การนอนหลับ และ Hypnotic การสะกดจิต เทคนิคอ้ออะไรวะเนี่ย We can create เราสามารถสร้างโดยการใส่ Post S ตัวควบคุมการกระทำให้ตรงกันข้ามเหรอ ใส่ในบุคคลธรรมดาได้หรือไม่ Can we guarantee เราสามารถรับรองความกลัวทั้งหมดภายใต้เงื่อนไขทั้งหมดได้หรือเปล่า เราสามารถทำให้บุคลิกเขากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม โอ้ไม่งง ยาวเลย มาแบบยาวๆเลย อุ้ยแล้วข้างนอกแม่งแบตเปลือเท่าไหร่สี่พระเจ้า ยังไงนี่ครับ ข้างนอกแม่งเออต้องไปหาหลวงพ่อมาติน เดี๋ยวนะ ไฟจะหมดแล้ว อินฟราเรดจะหมดแล้ว Father มาตินอยู่ไหนครับ ตรงนี้หรือเปล่าครับ เปิดได้ปะ Need key พระเจ้าจอร์จต้องการกุญแจ จำเป็นต้องมีกุญแจ เฮ้ย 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 เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ อย่านะ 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 อุ้ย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 หืมแม่งหลอนว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่น มีคนนอนคนนึง เอ่อ ทางซ้ายตรงนั้น ไฟแม่งกระพริบเป็นระยะระยะ ตรงนี้หรือเปล่าครับ นี่มีตู้ มีห้องห้องหนึ่งเปิดเข้าไป ปิดก่อน โอเค นี่กุญแจ อืม เยี่ยม เยี่ยม นี่อะไรครับ แบตเตอรี่ เยี่ยมอีกทีหนึ่ง เยี่ยมสองเยี่ยมแล้ว กูข้ามไปฝั่งนู้นแล้วนะ อย่านะ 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 กูมาดี กูมาดี ได้โปรดเถิด อุ้ยอุ้ยอุ้ยติดแล้ววะ โอเค อย่านะ ขอข้ามหน่อย ขอข้ามหน่อย โอเค ขอบคุณมาก ทีหลังไม่ต้องไข เปิด เออ ปิด เออ โอเค เฮ้ยมืดอีกแล้วพระเจ้าจอร์จ โอ้โห มืดรัวๆเลยครับ อุ้ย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  ห้องนี้ไปได้ปึ๊บอ่าเฮ้ยเอ้ยเอ้ยปิดโอ้โห oh shit oh my god โอ้โหมึงทะลุได้มึงมึงมึงพลังงานแล้วอันนี้มึงพลังงานแล้วไม่ใช่แบบเนื้อเนื้อเน้นๆแล้วอ่ะ อ้าว ไหนแล้ววะ โอ้ยกูเจอผีเขาให้แล้ว นี่มันไม่ได้มีแค่เนื้อเนื้อนี่หว่า มันมีแบบน้ำน้ำด้วยอะ โอ้ยอย่างงี้ไม่เอาไม่เอาไม่พูดอืมอยู่ไหน มึงออกมาเลยนะเอาไม่ยังมีเวลามาจดโน้ตอีก ไหนดูดิก่อนให้มีพระเจ้าช่วยด้วย ฉันคิดว่าฉันเห็น Walrider แล้วแหละเมื่อกี้อะ Walrider พลังงานเนี่ยนะ Walrider คือพลังอ่ะอ้าว อุ้ยนี่ยังไม่หลุดพ้นจากข้างนอกอีกเนี่ย มีแบตเตอรี่เปล่า แบตเตอรี่แบตเตอรี่ ไม่มีว่ะโอเคเราขึ้นข้างบนก่อนครับ ไป อือหือไฟดับไฟดับแล้วมึง ดูครับอุ้ย อย่านะอย่านะอย่านะขึ้นปุ๊บเจอเลยเปล่า